สรรพคุณของเผือก สรรพคุณจากหัวช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย ป้องกันฟันผุและช่วยทำให้กระดูกแข็งแรง บำรุงลำไส้และแก้อาการท้องเสีย บำรุงไตแก้อาการอักเสบ 1. บำรุงร่างกายให้แข็งแรง ลดไข้ด้วยการใช้หัวเผือก 100 กรัม มาต้มใส่กับข้าวสวย 100 กรัม แล้วต้มให้เป็นโจ๊ก 2. ทาแก้แมลงสัตว์กัดต่อยเป็นยาทาบริเวณที่มีอาการปวดเมื่อย ปวดเมื่อยเส้นเอ็นปวดกระดูกด้วยการใช้หัวเผือกสดมาโขลกให้ละเอียด ทำการผสมกับน้ำมันงาแล้วคลุกจนเข้ากันเพื่อนำมาใช้ทา 3. แก้เรื้อนกวางด้วยการใช้ต้นกระเทียม 100 กรัม นำมาโขลกกับเผือกสด 100 กรัม โขลกให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนำมาใช้ทาบริเวณที่เป็นเรื้อนกวาง ประโยชน์ของเผือก เป็นส่วนประกอบของอาหารใบและยอดของต้นเผือกนำมารับประทานเป็นผักได้ ก้านใบนำมาใช้ประกอบอาหารในการทำแกงหรือนำไปทำเป็นผักดอง หัวเผือกสามารถนำมาใช้ทำเป็นอาหารคาวหวานอย่างพวกเผือกเชื่อม ทำเป็นแป้งเผือกเพื่อใช้ทำขนมปัง ทำอาหารใช้แทนธัญพืชในการดูแลกระเพาะลำไส้ ข้อควรระวังในการรับประทานเผือก 1. ไม่ควรรับประทานแบบดิบ เพราะหัวและทั้งต้นของเผือกมีผลึกแคลเซียมออกซาเลตทำให้คันได้ 2. ผู้ที่มีอาการแพ้เช่น มีอาการคันในช่องปากหรือทำให้ลิ้นชาควรหลีกเลี่ยงการรับประทานเผือก 3. ไม่ควรรับประทานในปริมาณมากจนเกินไป เพราะจะทำให้ม้ามทำงานผิดปกติได้